ครับสวัสดีครับทีมงานห้าสิบไปไหนวันนี้ก็มารับจ็อบแล้วครับขาเจ็บขับรถไม่ไหว มาทำงานเจาะแจ๊ะไปครับ หาข้าวกับข้าวทาน ทำเฟอร์นิเจอร์กันวันนี้ กับทีมงานหนุ่มหล่อช่างตุ๋ย รับจ็อบพิเศษ ตรงนี้ป่วยขาเจ็บ ขาเจ็บเป็นเดือนแล้วตอนนี้ไม่ค่อยทำการงานการ มีโต๊ะเก้าอี้เก่าๆนี่นะครับเดี๋ยวเอาไม้สำฉามาทำเอาเดี๋ยวลองดู ถ้าทำเสร็จแล้วจะสวยไหม ลองดู น้องอ๋อยช่างคล่องมาก ฝีมือดีราคาถูก ทีมงานเราขยันขันแข็ง ใสไปเรื่อยใสไหม นี่ก็เอาเอารถถังมาปั่น รถถังมาปั่นขอเป็นช่างเฟอร์นิเจอร์สักวัน แต่ผมก็ยืนคุมแล้วครับลูกพี่ผมยังไม่มา ทำไปเรื่อยเฉย มันดี นี่ก็รถถัง โอเคใช้ได้ใช้ได้อย่างนี้แหละเนียนๆ เออใช้ได้ใช้ได้ แจ๋ว ช่วยกันทำแล้วครับสนุกดีเดี๋ยวก็เสร็จ มันมันดี ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทำทุกอย่าง นิดหน่อยไม่เป็นไรเดี๋ยวโป๊เอา เจาะรูก่อนน็อตจะได้จมลงไป เจาะรูก่อน เวลาเรายิงน็อตลงไปแล้วหัวฝังเข้าไปในรูเลย แต่ประเดี๋ยวเราต้องขัดกระดาษทรายจะได้ไม่มาชนกัน เดี๋ยวหาเป็นแต่ทำกับข้าวเป็นทุกอย่าง เก้าอี้ของเราก็เสร็จไปแล้วหนึ่งชุด อันนี้ก็เลยได้ขัดอีกหน่อยทาสี เล่นไม่เลิกครับ ทำต่อ ทำต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง มือสั่นแล้ว ผลงานครับหนึ่ง สองซ่อมไปเรื่อยๆครับ เมื่อวานมีแต่โครงครับตอนนี้เป็นตัวเป็นตนแล้ว ทำเก้าอี้ไปนั่ง ไปนั่งทานทานทานน้ำสมุนไพรกัน พูดจาคำก็แดกไม่สุภาพเลย เดี๋ยวจะทาสีกัน เริ่มเสร็จแล้วเดี๋ยวเริ่มทาสี ไฟเรียบร้อยครับทาเสริงทาสี ยังไงล่ะ ช่างตุ๋ยกับช่างทอน แล้วก็ช่างเอครับซัดเรียบร้อยครับเก้าอี้ ไปหาอาหารทานที่ธนิยะรถติดอยู่ตรงเนี้ยโอ้โหเป็นชั่วโมงเลยบ้าไปแล้ว สวัสดีครับพี่เปียกสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ติดให้ดูตกลูกบ่ายแล้วตกลูกสามโมง
รอแป๊บ ร้านสะอาดสะอ้านดี
ไปเดือนกว่าแล้ว
หนูผสมน้ำนะครับหนูผสมน้ำ
แรกโอเคเลย สวยสวยครับสวยงามมาก
อันนี้ทำคุณชูเลย มาก็ถึง
ชอบฉุนฉุน
เออเออประธานช่วยดูเช็คมาหน่อย มาหน่อยนี่ ประธานสข
ครับโอ้โหเชฟสุดยอด
แต่ว่าประธานสขตอนนี้ตกงานนะ
ตกงานแล้ว แล้วปีหน้าเลือกตั้งนะคุณประยุทธ์บอก
โอ้แซลมอน โอ้โห ยอด
อ๋อไปไปนู่นนะไปนู่นเลย
วางไว้
นะครับพอแล้ว
เดี๋ยว เจ้าที่สาม น่าทานน่าทาน ยอด อีกหนึ่งเมนู
เออ
มานี่ทานได้มาแล้วมาอย่าง
อะไร ประมาณไหมเออ
โอ้น่าทานจริงๆสุดยอด
รอ
สุดยอด ยอดของความน่าทาน สุดยอด
อืมเนี่ยอร่อยมาก
น่าทานมาก
พกไปได้ได้ได้ทำไมได้ง่าย
ได้ละได้ละก็ผมสปอนเซอร์เลย
อ๋อ
แล้วทีนี้เอาหลานไปอยู่คน ลูก
ลูกรู้
อันนี้น่าจะเป็น
ลูก สาว
ทูน่ามันแดงๆ แซลมอนสีชมพู
เขาเขาดูแลอยู่นี่นะมาอยู่คนวันเลยเขาลงวัน
อ๋อ
ไม่ได้เคยดู
ผมว่าจะไปสมัครทำงานแล้วหมดไป
ก็บอกบอกบอก
สาหร่าย อร่อยมาก
ไปเที่ยว
สุดยอด
ไปเที่ยวเลย
อร่อยมาก
บุญบารมีผู้ใหญ่ ขยับไป
ไม่เป็นไรครับได้ นี่น่าเป็นหัวปลาแซลมอนนะพี่
ใช่
นี่หัวปลาแซลมอนแน่นอน หัวแซลมอน น่าทานมาก
ประมาณนี้หน่อยเนี่ยนิดหน่อยนิดหน่อยหน่อย
ครับ
มีรีวิวด้วย
รีวิวรีวิว ผมเอามาแล้วพี่เอ พี่เอทานเลย เพื่อนเอผมสุดยอด พามากินของดีๆตลอด <laughs> ปกติทานแต่ปลาร้าสับแล้วครับผมอะ วันนี้เจอของดีนะ <laughs>
ครับ
สุดยอด หัวปลาแซลมอนนึ่งซีอิ๊ว
ใหญ่เขา เขา เดี๋ยววันจันทร์เขาเอาเอา ผ้าปุ๋ยให้อย่างนะ
ไม่อยากมีคำยังเปล่า
เลย
อร่อย
จานไม่มีนะ
อร่อยมาก
ไม่
นึ่งซีอิ๊วไม่ไม่เหม็นคาวอร่อย
สามอย่างเขา ได้ครับ มา เอาของดีๆมาสามอย่าง
เมลอน น้ำซุปชุดสุดท้ายแล้วครับก่อนจาก ตามเวลาห้างสรรพสินค้าปิด นี่ก็สี่ทุ่มแล้วล่ะ โอ้แจ๋ว เป็นซุปปลา มีปลา มีเห็ดแล้วก็สาหร่าย กลิ่นหอมฉุยเลย ตอนนี้ห้างก็เริ่มปิดแล้วล่ะ ห้างปิดใกล้ปิดละสี่ทุ่มกว่าแล้ว ครับสำหรับค่ำคืนนี้ที่เซ็นทรัลเวิลด์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีครับ สวยงามมาก